ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นกลุ่มนายทหารจัดงานเลี้ยงสโมสร ฝันเห็นงานเลี้ยงสโมสรทหาร เป็นความฝันที่สื่อถึงสัญลักษณ์สำคัญหลายอย่าง หนึ่ง ทหารสื่อถึงระเบียบวินัยอำนาจการควบคุม งานเลี้ยงสื่อถึงการผ่อนคลาย ความสำเร็จ การเฉลิมฉลอง ทหารจำนวนมากมารวมกัน แสดงว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับชัยชนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมองเห็นความสามารถ ความหมายหลักของความฝัน หนึ่ง ฝันเห็นทหารจำนวนมากในงานเลี้ยงอ่ะแปลว่าหน้าที่การงานของท่านจะก้าวหน้า มีโอกาสสอบชิงทุนการศึกษาได้ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะสอบเข้าข้าราชการได้ สอบเข้าในร้อยตำรวจได้ สอบเข้าในร้อยจปรได้ ท่านจะมีความก้าวหน้าทางด้านสถานะ ฝันเห็นทหารจำนวนมากในงานเลี้ยง แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ คนอายุมากกว่า จะนำโชคนำลาภมาให้ หลังจากนี้ท่านจะได้รับคำชื่นชม จะมีงานเข้ามา จะมีข้อตกลงบางอย่างที่เข้ามาไปในทิศทางที่ดี เรื่องที่เคยเครียดจะเริ่มคลี่คลาย ปัญหาที่หนักจะเริ่มเบาบาง อาจจะมีเรื่องทางกฎหมายกฎระเบียบหรือเรื่องเกี่ยวกับปัญหาทางข้อกฎหมายเข้ามา ปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมายหรือกฎระเบียบต่างๆจะผ่อนคลายลง แปลว่าเรื่องที่คุณหนักใจเนี่ยอาจจะได้ทนายความทหารหรือตำรวจเข้ามาช่วยแก้ไข ท่านจะได้เจอคนช่วยเหลือ หรือมีคนสนับสนุนในงานที่ท่านทำ หลังจากนี้จะมีคนจำนวนมาก เข้ามาสนับสนุนในงานที่ท่านกำลังทำอยู่ โดยเฉพาะเพศตรงข้ามที่เป็นทหารตำรวจนักบิน เจ้าหน้าที่ของรัฐข้าราชการ ผู้ใหญ่ในครอบครัวหัวหน้างานคนมีอำนาจทางกฎหมาย ทนายความอัยการ หลังจากนี้ชีวิตจะกลับมามีความสุขหลังจากเครียดมานาน ฝันเห็นงานเลี้ยง ฝันเห็นทหารจำนวนมากในงานเลี้ยง หมายถึงการพักรบจากศึกสงคราม ชีวิตที่เคยเครียดกดดันจะผ่อนคลาย ท่านกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงที่หมดความกังวล เลขนำโชค หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง สอง